หน้าต่างเปิดมานี่แม่งเต็มหลังฮอเลย
ทำไมวะ เล่นไปแล้วเหรอ
ด่านเนี้ย เออเริ่มมายิงเลย
ไม่เล่นมาแต่เมื่อไหร่วะ
First blood ครับโอ้ของนี้
Engineer มึงอย่ารีบไปเดี๋ยวเฮ้ย
มารับตีนไง
สัตว์นั่นไง
เดี๋ยวมึงก็ตาย
แล้วมันก็ล้ม
โอ้กูเป็นสายรับตีน sniper ยิงบาซูก้าทิ้งเลย รู้สึกจะมีบาซูก้าอยู่ด้านซ้ายด้วย
Sniper เฉย
ไหนวะ
โลโลโลข้างหน้าตอนไหนด้วย
โลโลโล
บอก sniper sniper อยู่นี่ไง โล่เก็บไปแล้วทางหลังด้านหลังด้านหลัง
มีไหมมีข้างหลังเดี๋ยวกูจัดการเองโลโลโล
ด้านหลังมีคนนึง ข้างมึงอะพีทตายแล้ว
เออข้างๆก็มีไอ้สัตว์ไม่ไหนวะ
กูฆ่าไปแล้ว โล่โล่โล่
โลมาแล้ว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 โตนตบ
โล่อยู่ไหนเอาเฮ้ยช่วยพี่หน่อย
อยู่ข้างหลังเนี่ย ครับ
นี่กูบอกเลยว่า ล่อตีน ตีนมาแล้ว
ตายแล้ว เก็บมันที่เก็บมันที่
โอ้ยเหี้ยมาเป็นดงเลยสัตว์
โอ้ย
บอกไว้ก่อนเนอะว่าอย่าขึ้นด้านซ้ายมันมีโล่ sniper เก็บให้หน่อยไหม
ไหนวะ
เฮ้ยเหี้ยกระสุนก็หัว
รถถังบังกู ไอสัตว์เอ้
มึงก็เอ้ยรถถังเบียดกูติดกำแพงเลย
ย
โอ้ย
โอ้ย
นี่ไง
เพื่อ หมอจะหลับ หมอฮิวตัวเองครับ ใครจะตายบอกนะครับหมอไม่ดูนะครับ
ฮะกูจะตายแล้ว
หมอขี้เกียจดู
เราวิ่งหาตีนอยู่
เออทำดีทำดี
ขอกระสุนเพิ่มหน่อย
ข้างหน้ามีนะเยอะด้วย โอ้หาย โอ้ไม่ใช่แล้วแหละ
อือหือ
โอ้ย ปืนสั้นปืนสั้นอาละวาดปืนสั้นอาละวาด
ที่มีระเบิดบ้าง
ตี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 ปืนสั้นกระสุนหมดปืนแม่งหมด
ข้างบนหัว
ข้างหลังมึงอะ
ฟังเลยไปแล้ว
เออหิวอีกกูที
sniper อยู่ชั้นสอง
รถถังแม่งชนกู
เฉย
RPG ข้างหลัง
Checkpoint โอเค
เออขอของนะครับ
ระเบิด
โอ้โหต่อหน้ากูเลย
ข้างบนหัวมึงอ่ะ
โอ้ยต่อหน้าไอ้คน <laughs> สองเลยว่ะ ปืนสั้นปืนสั้นปืนสั้นอาละวาดปืนสั้นอาละวาดนี่ ปืนสั้นอาละวาด <laughs> ปืนสั้นแม่งเก็บสามนี่ ใคร
เปิดไปแล้ว
รถถังไม่ช่วยยิงหน่อยมะ
ไอ้สัตว์
นะรถถังแม่งประหยัดกระสุน
เอามาประดับรถถังไม่รู้ดิ
คิดมึงไปเฝ้าข้างหน้า
เย้กูได้ขับด้วยรถถังเย้กูได้ขับนะ
ใจเย็นใจเย็นน้อง
ตรงอาคารน่ะทางเข้าอาคารตรงเนี้ย
ฮิวอยู่ ไหนอ๋อ
ที่ยิงเยอะสุดแล้ว
หมดศูนย์หมดศูนย์หมด ศูนย์หมดศูนย์หมดตีตีตีศูนย์หมดศูนย์หมดศูนย์หมดจังไหมสายศูนย์หมดเหรอ
ข้าง
เฮ้ย
ขอก่อนหน่อย
บนหัว
นี่ไงบนหัวอะไรอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย
อ่ะพี่จีมึงเอาไป
ตี
นาฬิกา
ตายตาย
แน่ตาย
ขอก่อนหน่อย
นั่น
เดี๋ยว
เปล่าเกาะเต็มละโอเค
โดน sniper เลย
กู sniper เล็งอยู่ช่วยด้วย
ไหน
โอ้เฮียไปตาย
ใช้เลือดด้วย
เอาเว้ย อ้าวตาเก็บใช่ไหม
อ่ะเต็มเลย
เอาเฮียไม่กูวับวะ ข้างบนข้างบนข้างใน อาคาร
นี่ไง
ข้างหลังข้างหลังพวกมึงอ่ะเออ3-4 ตัว
เนี่ยมันจะระเบิดครับก็แม่งออกมาเยอะมาก
เออ
ลูกซองแม่งกินอร่อย
ไม่รู้ว่าใช้กระสุนปืนกูแม่งโหลดโคตรเร็วเลย กูไม่ได้เก็บเลย เงียบ ข้างบนข้างบนข้างบนด้านหลังด้านหลัง
โอ้เยอะเยอะเยอะสัตว์ แหลมหมอฮิวตัวเองก่อนหมอจะตาย
มึงหมดก็ไม่เป็นหรือไงวะ
หมดแล้วหมดแล้ว รู้สึก จะเกลี้ยงแล้ว
ไม่เกี่ยงครับจังหวะนี้
ไม่เกี้ยงข้างหลังข้างหลัง อ้าวเก็บแล้วเหรอ โอ้ย
เอ้ายังเหลืออีกเหรอ
เดี๋ยวฮอก็มาแล้ว
พีทเป็นไรพีท
เฮ้ยกูอยู่ใต้หออยู่ตัวทับไหมเฮ้ยเอื้อเอ้ยตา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 ยเอื้อเกือบตายเอื้อตาย
ระเบิดไงสัตว์
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยดีดีดีกูจะเก็บแต้ม
เอ้า ปั๊มหัวใจกูหน่อย
มาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อน
แป๊บนึงกำลังชุบกำลังชุบ
ไปชุบบักอามด้วย
ใครตายนี่ฮะ
เสือกโดนนอครับ
ไอ้สัตว์โดนฮอทับ โดนฮอทับตายไอ้ช่วยกูก่อนดิเฮ้ย
กูแม่งโดนระเบิด
อ๋อ
อ้าว
ไหน
ตาย
ไม่ช่วยแต่กูตายเลย
ตาย
ขึ้นหอขึ้นหอ
ชุบไม่ทันชุบไม่ทัน
เดี๋ยวแม่งก็เกิด
สัตว์
ฮะบักต้ายิงระเบิด
เดี๋ยวกูตายยิงมึงไม่ตายเนี่ย
กลัวระเบิดวางบักต้ายิงระเบิดกูแม่งปิวเลย
อ๋อ เฮียเลย
เออกูได้เก็บแต้มชุบไปด้วย
เก็บแต้มชุบแต่ไม่ชุบกู
ชนะ
ชุบไม่ได้มันกูชุบไปอีกคนหนึ่งเลย
เย้กูคิวเยอะสุด
ได้คิวได้ค่าระเบิดเว้ย
เฮ้ยกู headshot เยอะสุด
เออ snipe
พวกมึงเป็น sniper นะสัส
เยอะสุดเนี่ย
มึงจะให้กูปืนแม่งยิงไกลชิบหายไม่ได้นี่
กูชุบเยอะสุดเนี่ย
headshot ก็แปลกละ
กูชุบเยอะสุดเนี่ย
เออก็เหมือนหมอสัตว์จะ
เป็น sniper ดีกว่ากูจะได้ไม่บวกไกล
อ้าวแล้วใครเป็น engineer
ไม่ต้องเป็น
เสยเกาะไงครับ
รู้ไหม engineer เกาะคืออะไร
เย่ ปลดล็อกลูกซองแล้ว
เย้ได้ scope ใหญ่แล้ว